ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเติมหมึกให้กับ
ATK อบต
ปรินเตอร์ Pixma นะครับ Canon Pixma G รุ่น G2010 นะครับแล้วก็ หมึกที่ใช้ก็จะเป็นหมึกของยี่ห้อ Only One นะครับที่คุณภาพดีนิดนึงนะก็จะมี2รูปแบบก็จะเป็นแบบขวดใหญ่นะครับขนาด500 cc นะครับสะดวกมากเติมสะดวกมาก แล้วก็ไซส์ที่ประหยัดออกมาหน่อยก็คือเป็นไซส์100 cc นะครับสีที่ใช้เติมก็จะมีอยู่4สีด้วยกันนะ มีสีเขาเรียกว่าสีน้ำเงิน
อบตนะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นออกสีแดงครับ ปกติเราใช้4สี แล้วก็สีเหลืองนะครับนี่ขวดเล็กสะดวกใช้มาก และที่ใช้บ่อยแล้วก็เติมบ่อยมากคือสีดำแนะนำให้เป็นยี่ห้อนี้นะครับของ Canon นี่คือช่างเขาแนะนำเลย อันนี้ก็เป็นแบบไซส์ใหญ่สะดวก
หนูว่าพี่หาย
ถ้ามีหลายเครื่องนะครับสำนักงานหรือว่า ในออฟฟิศก็จะใช้แบบนี้จะคุ้มอ่ะเดี๋ยว จะสาธิตวิธีการเติมครับสะดวกมากนะทั้งสองรูปแบบนี้
บางไงพี่
เริ่มที่ถ้าเป็นขวดเล็กนี่ก็สามารถ
อุ่นอ่ะมันหายาก
ก่อนที่จะเติมเข้าไปนะครับก็
อันนี้อะไรนะ
เนี่ยให้หมุน ฝาออกแล้วก็แกะพลาสติกที่หุ้มตรงนี้ออก แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะอย่าลืมแกะแล้วก็ตรงปลายขวดเนี่ยครับก็หมุนออกได้ครับสามารถเติมได้สะดวกไม่ค่อยหกเลอะนะครับผมเนี่ยสะดวกมากอันนี้ก็ไม่ทิ้งสามารถเอามาเติมใส่ขวดเล็ก สะดวกดีครับผมอันนี้ถ้าเป็นขวดใหญ่มาดูกันนะวิธีการตรงนี้ นะครับเขาก็จะ เติมสะดวกครับผม
แล้วมาต่อกันพี่
ก็ด้านในก็เหมือนเดิมครับต้องแกะพลาสติกที่ปิดขวดออกนะครับผมเนี่ย แล้วก็ใช้เติมหมุนให้แน่นนะฮะเดี๋ยวไปดูวิธีการเติม แกะขึ้นมาสำหรับ Canon G2010 นะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นสีดำอย่างเดียวนะครับระดับการเติมนะครับดูนิดนึงตรงนี้ ก็พยายามอย่าให้หมึกต่ำกว่าขีดลูกศรนี้นะครับ แล้วการเติมสูงสุดได้ตำแหน่งนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือหมึกสีดำนะฮะฝั่งนี้เป็นหมึกสี เหลืองนะครับดูระดับ นี่ก็ใช้ได้ครับแบบใช้นี้ใช้ได้ แต่ว่าผมจะสาธิตการเติมเพียงสีดำให้ดูนะครับก็ง่ายๆครับ แกะขึ้นมาแล้วก็หมุนฝานี่
สุพรรณสำนักงานกับ
ต้องระวังนิดนึงเวลาเติมเรื่องของการหกแล้วก็เติมให้ถูกสีนะครับถ้าเติมไม่ถูกสีงานเข้าเลยฮะอาจต้องได้เปลี่ยนตลับหมึกใหม่ฮะ
241
ง่ายๆให้ดีควรจะมีกระดาษ ทิชชู่นะอันนี้ก็หาไม่ทันไม่เป็นไรฮะดูนะฮะ
สิงหาคม
เติมฮะ
แต่ร้านใบบินเอกสารใบบิน1131
ง่ายๆเลย ดูว่า
09เนาะ
ได้สูงระดับ สังเกตดูครับเติมง่ายครับไม่หกเลอะแน่นอน
จ้าง
ก็ค่อนข้างจะเติมบ่อยครับสำหรับช่วงนี้ งานเอกสาร
ไปค่าเหมา
สิ้นปีการศึกษาก็จะสรุปงานเยอะแยะมากมายครับผม
ต่อไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์23,000ซื้อทางโน้น
ครับเติมไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม
เตอร์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
เติมให้ได้ระดับนะครับ
ไม่ได้
ไป
เติมไปเรื่อยๆครับจนถึงระดับตรงนี้นะครับผม
พัฒนา
เดี๋ยวพี่แว่นหนีกลับก่อนเขาไม่มีที่ทำงานเลย
ดูสังเกตให้ขีดตรงนี้นะครับผมเนี่ย เติมไม่ยากครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเด็กเติมได้ฮะป.4 5 6 ขึ้นไปเติมเองได้ครับน้ำหมึกครับ
ทำไมป.1 ป.2เติมไม่ได้
ป.1 ป.2 เติมไม่ได้ครับเพราะว่าวุฒิภาวะทางความคิดเขายังไม่ได้นะครับ นะครับผมเติม ไว้ประมาณนี้ครับผม
ตรง
ต้องบีบนิดนึงครับกระป๋องค่อนข้างแข็งระวังนิดนึง
คอมพิวเตอร์23000
นะครับบีบนิดนึงนะครับ พยายามเติมให้ถึงขีดของเขาหรือว่าต่ำกว่าขีดได้เล็กน้อยนะครับ นะครับผมก็ เติมเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างนิดนึง โอเคครับเรียบร้อยครับจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยครับ นี่ครับพร้อมใช้ครับผม ปิด ไว้เหมือนเดิมสะดวกครับทุกวันนี้ ด้วยวิวัฒนาการทางเทคโนโลยี การใช้งานปรินเตอร์ตัวนี้ก็ ซื้อมาในราคาช่วงนั้นก็คือ 4,500 บาท แต่ตอนนี้น่าจะ 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยปรินเตอร์ ครับผมในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ